ครับมาต่อกันกับอเล็ก ได้ดันไหน
เล็ก
เหลือ2ดัน ดูกัน อันนี้มันอาจคลิปมันจะลงเรียงตามชั้นนะแต่มันอาจจะพูดไม่เหมือนกันนะ อันแรกที่ลงมันเป็นชั้น2นะ ตอนนี้ก็ได้ชั้น3แล้วนะ โอเคนะ ชั้น 3ชั้น3ชั้น3ขออนุญาตคนที่รักแมวนะครับ
อืม
ช่วยกรุณาที่เป็นแท้งนะที่เป็นแท้งนะครับ ที่เป็นเมนแท้งนะคนที่รักแมวนะครับวิ่งหนีแมวนะครับอย่าวิ่งเข้าหาแมวนะครับแมวชิบหายนะ
ไม่ต้องเสียอย่างนั้นด้วยครับ
ฮะ
ไม่ต้องเสียอย่างนั้นด้วยครับ
มันจริงนะครับถ้าไม่วิ่งหนีแมวก็ชิบหายนะครับเพราะว่าแมวมันจะบัฟให้บอสบอสเป็น บอสที่รักแมวนะฮะพอเจอหัวใจแมวทีก็ พลังฟูฟ่องตีแรงขึ้นอย่างมหาศาล เรียกได้ว่าแท้งยังตาย
ชั้นอะไร ที่ชั้นอะไรเนี่ย
ชั้น3นะครับ
ชั้นสามยังไม่เกิดเพลง
ชั้น3 ก็
เรามีปัญหาเกิดเราแหลกเราอาจจะชิปได้
ชั้น3ก็เหมือนเดิมมีการสวิตช์ แต่เริ่มมาจะต้องแยกซ้ายขวาแท้งพยายามแยกกันไปจะดีมาก นะฮะเดี๋ยวผมจะไปขวาแท้งมันจะไปซ้ายนะครับมันมาซ้ายไหมเดี๋ยวโอเคแท้งไปซ้ายผมไปขวา
เอา healer คนหนึ่งนะ healer ไปกับปีละ
ตามนั้นไป มันจะแบ่งเป็น light party 2 light party ค่อยๆตีคู่เข้าไปนะฮะ ถ้ามาพร้อมแล้วก็ไปเลยไม่ต้องรอใครแล้วนะครับตามนั้นไปเลย
มากับโวลาออน
อ๋อย
กวากูกู
อ๋อย
หายอีกแล้ว
อะไรนะ
หายอีกแล้วไอเกม
แล้วมึงอยู่ได้ไงวะ
รอเสร็จแล้วก็ไปได้เลยนะครับผม แต่เราสามารถไปช่วยฝั่งนู้นได้แต่ฝั่งนู้นก็เสร็จแล้วก็ไม่ต้องช่วยนะฮะไปเลย เหมือนเดิมนะครับเข้าไปเลยนะครับ ที่ฝั่งอะไรฝั่งมันนะฮะไม่ต้องข้ามฝั่งมาก็ได้นะฮะ
นี่กูเป็นล็อกแมนที่กูตายไปแล้วเนี่ย
มีผี
ไม่ใช่หนามอย่างนั้นดิพี่
นอนละ มันค้างใช่ป่ะมันไม่ใช่แหละใช่ป่ะเนี่ย
อืมมันค้าง
เมื่อกี้กูว่าค้างเหมือนกัน หน้ามึงจะแรมไม่พอว่ะเปิดเคยปิดนี่ก็ได้ปิดเว็บก่อนก็ได้เกมไม่ต้องปิดหรอก
เสร็จแล้วก็ไปต่อนะครับอันนี้ก็บอสแล้วไหวไหมไหวมากนะฮะเดี๋ยวได้ตายตรงบอสนี่แหละฮะ
แหละได้อยู่
ดีเบสฮิลเลอร์2,000เนี่ยโคตรสัตว์ละ
เน็ตเหรอ
healer เป็นไอ้นี่ไงไบเมดแรงอยู่แล้วโอ้ยนั่นชุดแรงกว่าเหมียวนะหรือเปล่าวะ ใช่ปะ
วิ
แรงกว่าเหมียวปะ
เกม
14,000เนี่ย หรือมันใส่เลือด
14,000 นี่
ใส่เลือดปะวะไม่ใส่เลือดด้วย ไปนะ เริ่มแรกมาก็ main tank ไม่มีอะไรแต่จำได้ว่าสวิตช์นะต้อง
แหวนใส่ค่าพิตตี้อ่ะ
switch debuff เหมือนเดิม3พอ นะครับอย่าเกินนั้นอย่าทำเหมือนอเล็ก4ที่5 6ไม่งั้นนอนแน่
เรารู้แล้วทำไมเขาเยอะกว่าอาวุธเขา220นะตัวเอง
220เลยเหรอ
เอออาวุธอ่ะ
โอ้โห
ลงโซเวตแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่าอาวุธ 220อ่ะ
เมื่อ กี้มีดีเมื่อกี้มีม่วงม่วงมันหัวของใครก็วิ่งไปไกลๆวิ่งไปทางที่ไม่มีเพื่อน ไม่งั้นนะมีคนตายได้ โดน debuff ด้วย
มันความแหลกที่ดี
แล้วก็แทงที่ล่อมาทางเนี้ยอย่าวิ่งเข้าน้ำนะครับผมเคยทำ
นี่เขาจะมีเป้าหมายนี่จะโดนจับเข้าห้องนะฮะนั่นน่ะ
ใช่ให้วิ่งแยกออกจากเพื่อนไปนะวิ่งออกจากเพื่อนไปนะครับ
ใครวะ ใครวะ
ระวังระวังระวังปุงอันนั้นใครโดน healer เอ้ยไม่ใช่ Black Mage Black Mage อันนี้เดี๋ยวนะ งงโทษ
ต้องช่วยเขาหมด
ก็ไม่ต้องไปช่วยเพื่อนตีไม่ต้องไปช่วยเพื่อนตีถ้าช่วยเพื่อนตีเพื่อนจะตายใช่ไหม
เช่นนั้นอ่ะอย่างนั้น
ใช่ป่ะที่มาบอกไม่ต้องไปช่วยเพื่อนใช่ป่ะ
ตามหลักเขาไม่ต้องช่วย
ฮัลโหลลูน่าหลุดไปยัง
น่าจะต้องช่วยตาเขากำลังยืนมองอยู่ มันเร็วขึ้นก็จริงอ่ะแต่ healer งานหนักเลยมันลดเลือดแบบโอ้โหเลยอะ
มันเอาไปแล้วโอเคเนี่ยในสวิตช์ช้าไปนิดนึงผมลืมดูเหมือนกันผมก็ตีเพลินเลยเมื่อกี้
ปล่อยให้โหตายลงอยู่ตรงนี้
ก็อย่างที่บอกขอขอบคุณแพทใหม่ที่ทำให้ทารินตีแรง ใครโดนไม่ได้มองอ่ะ อ๋อดากูนอยู่ไหนดากูนอยู่นู่น วิ่งเข้าเองเลย
วิ่งไปแล้ว
วิ่งเข้าเองไม่ต้องรีรอเลยทีเดียวนะฮะ
ขอให้โชคดี
แต่ตันตรงนี้ต้องตัน ไม่ตันถ้าไม่ตันมันจะระเบิดนะตัวเมื่อกี้
โอ้โห DPS ไวมากนะปกติบางทีไอ้นี่ยังไม่ตายเลยมอนกับไปบอสกลับมาแล้วอ่ะ
ขวานไง
อืม
อันเล็กใหม่นี้แทงต้องคอยเตือนตัวเองนะครับว่าสวิตช์
เอ้ยถอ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 ยดากุนโดนปิ้ว
ไม่ทันแล้ว อันนี้แมวแทงรู้เรื่องไหมแทงไม่รู้เรื่องผมจะไปแล้วนะ
ไม่ค่อยแหลกไม่ค่อยแหลก
แทงรู้ไหมนะ
คิดว่ารู้นะ น่าจะรู้นะ
ไม่รู้แล้วล่ะ
ไหนแมวอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
พาวิ่งไปหาแมวอะไรอย่างนั้นน่ะเฮ้ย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 นั่นไง
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าไม่ดี
โหค่อยตี ดีที่ไม่ทันนะ อะไรอะแทงโดนเหรอใครโดน นี่อีกอย่างหนึ่งคือ sup tank อะ sup tank วิ่งไปตัน Paladin ดีมาก Paladin จะดีมากแมวอยู่นู่น
แมวมา อ๋อระวังไอ้ข้างหลังด้วยนะเดฟ
ระวังระวังลูกไหมพรมห่อก้อนหิน
มีคนโดนเลง1 EA เป็น
เฮ้ยแมวไปไวจังเลย
อะไร เออทำไมมันไปไวจังกดเมื่อกี้ทั้งสองรอบไม่ใช่เหรอ
มันพีเอสแรงอะดิ
วันนี้โชคดีจังเลยนะ
คนลงแรกก็ดีกันนะครับ
แรกๆมันมีคนจริงๆนะจริง
อันนั้นแทงหรือเปล่าวะ แทงป่ะแท
ใช่ที่โดนจับไป
แพง
งที่เข้ากรงจะได้รับบัฟตีแรงขึ้นแต่ว่าจะต้องรีบตีออกมาไม่งั้นตาย
คือแทง
Paladin สบายเพราะว่ามันไม่นี่ได้มันยื้อได้ ขวานก็สบายสบายหมดแหละจริงๆมันก็ทดแทนของมันกันไป
เสร็จแล้วเหรอ
บอกแล้วขวานไม่ตีแรง
เสร็จแล้วเหรอไม่เคยโดนบัฟ
Paladin ยังตีแรงเลยโว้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  ความจริงตรงนี้ถ้าเกิดไอ้ที่บอกผมบอกว่า debuff อะถ้าเกิดว่าแทงถ้าเกิด healer ยื้อได้ก็ไม่ต้องสวิตก็ได้เพราะว่า
ไม่ค่อยอยากเข้าเลย
มันแป๊บเดียว debuff มันขึ้นแป๊บเดียวเอง
ไม่ค่อยอยากเข้า healer ไม่มีอะไรเหมือนกัน
อุดรูแก๊สยึดกับลา
Healer แค่เอาตูดปิดรูการ์ดเท่านั้นเองแหละ
ตรงนี้ก็ถ้าตีแรงหานี้ก็ไม่ต้องตันแล้วล่ะครับ
อ๋อตูดเป็นรู ตูดเป็นรู
ตรงนี้ debuff ไม่ต้องก็ได้นะ
อิเรามีเขา
ถ้าแทงมันถ้า healer ยื้อได้ ulti ถ้าไม่ทัน
เฮ้ยเราแสบตูดมากเลยนะนายทำไมนายยืนไม่ทันล่ะ
มา โอ้ยตาย
พอดีของมาดินตรงนี้แหละ นาย ไม่ต้องแล้ว นายไม่ต้องแล้ว ผมไม่ต้องแล้ว debuff มันหายแล้ว ไอ้บ้าเอามา กลับไปช่วยตีนู่นไป เห <laughs> มือนรู้เรื่องว่ะ ดีดีดีเอ้ยอันนี้หลบ
ก็เพราะว่าขวานตีแรงกว่าช่วยซับดีกว่าเยอะเลย
ใช่ ตอนนี้ผมโดน debuff เมื่อกี้หลบไม่ทัน
ฉะนั้นก็ดีแล้วที่
ไม่ใช่อ่ะห้องนี้ตีแหลก
ป้ายขวานช่วยตีแรงกว่าด้วยไง
มีหมัดด้วยอ่ะ
ตีแรงกว่าพาราดีน่ะ
debuff ขึ้น again
ไม่ต้องหรอกถ้าทีฮิวไหวอ่ะ
อยู่ครบไม่ใช่ healer
อืม มีคนเอาไปละ อ๋อ <laughs> อะไรกันสองคนนั้น
มันไม่มี macro เลยเหรอมี macro หน่อยได้ไหมเนี่ย
ก็นั่นไงมาโคบอลซ้ายล่างซ้ายซ้ายอ่ะ
อ๋อไม่เห็นมันไม่มีเสียงอ่ะ
มันมี
มีเหรอมันไม่ได้ยินปะเอ้ยอันนี้ลากออกลากออกเอ้ยโทษโทษขอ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 โทษไม่ทันแล้ว
ตริงตริงเมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ
ไปมาเพื่อนงั้นเดี๋ยว
ทันไหมนะ
เออ
ไม่ทันใช่ปะ
ว่าถึง
อันนี้ต้องลากออกนะฮะพอดีปกติเป็น main tank มันไม่ค่อยได้ลากขออภัย ความจริงถ้าเกิดสี่คนลากไปแล้วอ่ะไอคนที่โดนอ่ะลากไปอยู่ตรงกลางๆนี่แหละ
แมวมาแล้ว อุ้ย ลำตกข้างหลังตกใจหมด คิดว่าแมวไม่ทันมาหรอมองหู
แมวอยู่นี่ เนี่
ตามไม่ทัน
ยพอมาปุ๊บสตันปั๊บ
ทุกคนจะตีจะตีจะตี
กูช่วยไปข้างใน
เออโดนลูกบอลทับนี่ขนาดแทงโดนยังครึ่งหลอดที่ดูดิ ฮิวเลอร์โดนไม่นอนเลยนะ
กับตายได้ไงไม่เห็นเหรอเมื่อกี้
เย้ชั้นสามจบแล้วเรียบร้อยได้ของไหมไม่รู้เหมือนกันดูกัน
ไวกันจังเลยเก่งกัน
ให้ขวาน ขอบคุณครับ
Give me something again
อะไรได้มั่งวะเนี่ย
โครงเหล็กนี่
3 20
ไอ้โครงเหล็กคืออะไรวะ
55
88 86
84
โครงเหล็กนี่มันคืออะไรเอาได้ด้วยเวยหัว
Give me something 88ตรงนั้นอันที่สองอ่ะ88 8 8
88แสดงว่านั่นไงไม่ได้
ได้ทุกชั้นเลยอ่ะ
ชั้น 3ต้องมีรีทัชนะครับผม
ทุกชั้นเลยตัวเองค่ะ
หัวใจนี้ให้กันเองใช่ไหมแท้งกับแท้งเนี่ย โอเคเราพบกันชั้น4บาย
เขาก็ได้